ให้แมวกินอาหารสุนัขเสี่ยงตาบอด บางบ้านเลี้ยงน้องหมาน้องแมวด้วยกัน แล้วน้องแมวกับน้องหมากินอาหารด้วยกันได้ไหมนะคำตอบคือ ไม่ได้ ใครทำแบบนี้อยู่ตีมือเลย การชิมเป็นครั้งคราวได้ แต่ห้ามให้กินระยะยาวเด็ดขาด และทำไมน้องแมวถึงกินอาหารสุนัขไม่ได้ แมวจัดอยู่ในสัตว์กินเนื้อ สุนัขจัดอยู่ในสัตว์กินทั้งพืชทั้งเนื้อ ฉะนั้นอาหารแมวกับสุนัขจึงมีสารอาหารที่แตกต่างกัน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าให้แมวกินอาหารสุนัข หลักๆ เลยก็คือขาดโปรตีน แมวเป็นสัตว์กินเนื้อ ต้องการปริมาณโปรตีนที่สูงกว่าสุนัข อาหารสุนัขโปรตีนสูงไม่พอสำหรับแมว ส่งผลต่อการเจริญเติบโต กล้ามเนื้ออ่อนแรง ภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำ ขนและผิวหยาบ ต่อมาคือขาดกรดอะมิโนและวิตามินที่จำเป็น เช่น ทอรีน และวิตามิน เอ ข้อนี้สำคัญมาก แมวไม่สามารถสังเคราะห์ทอรีนและวิตามิน เอ ได้เหมือนสุนัข ต้องได้รับจากการกินเท่านั้น หากน้องแมวขาดทอรีน จะทำให้แมวเกิดความผิดปกติของกล้ามเนื้อหัวใจ จอประสาทตาและระบบสืบพันธุ์ หากขาดวิตามิน เอ จะทำให้เกิดอาการตาบอดกลางคืนได้ เราควรให้น้องแมวทานอาหารเฉพาะแมว เพื่อให้แมวได้รับสารอาหารที่เหมาะสม เช่น อาหารแมวแคตตี้บอสโปรตีนสูงเพียงพอต่อแมว มีวิตามินและกรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับน้องแมว อาหารแมวแคตตี้บอสมีทอรีน โซเดียมต่ำดีต่อไต คุมปริมาณแมกนีเซียม ลดโอกาสการเกิดนิ่วเสริมภูมิ และยังบำรุงขนให้เงางามลดหลุดร่วงอีกด้วยแคตตี้บอสเนี่ยเขารู้ใจแมว ใส่สารอาหารมาให้ครบ รักน้องให้น้องทานอาหารเฉพาะของน้องทั้งน้องหมาและน้องแมวนะคะ ตัวเดียวจบครบทุกสารอาหารที่แมวต้องการอาหารแมวแคตตี้บอส